สวัสดีครับ มื้อนี้เจเจพากินพาเที่ยวพามาเบิ่งนาครับ นี่เฮ็ดร่องปลูกต้นไม้ครับ แล้วก็ปลูกผัก เอ้ย บ่แม่น ปลูกข้าว นี่ครับ อันนี้จ่งไว้ 4 ถึง 5 เมตรนะครับ เพื่อที่จะ อันนี้เป็นคันของเขาเจ้า ตรงนี้เขาก็จ่งไว้ 4 เมตรถึง 5 เมตรนะครับ อันนี้เขาก็เป็นร่องไว้ปลูกต้นไม้ครับ นี่ ไม้เริ่มเหี่ยวแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้คือปลูกต้นไม้เลยนะครับ ตามร่อง ตามร่องก็ปลูกข้าวได้ครับ ร่องละ 3 เมตรครับ ตอนนี้พ่อเพิ่นจะเอาเชือกกึ่งไว้ วัดไว้เลย คันสมมติมันตายนะครับ ปลูกไว้ ตายเขาก็มาเปลี่ยนใหม่ แซมใหม่ คือเขาปลูกไปก่อนนะครับ พ่อเพิ่นเฮ็ดครับ อันนี้ก็สิปลูกแบบเป็นไม้ยูง ไม้นา ยางนา แล้วก็ไม้สัก ไม้ยางนา สิไปนะครับ ตรงนี้ได้สามคู่ สี่คู่ครับ เดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งอีกครับ ทางนั้นก็ข้าวครับ ทางนั้นเฮ็ดข้าวเนอะพี่น้อง นี่ครับ ผมมาถ่ายไว้ พ่อเพิ่นก็ขวดดินอันนี้ มาทางนี้ ต้นไหนตายก็เปลี่ยนใหม่ ซื้อใหม่ เพิ่นแถมมาอยู่ดอก แต่ว่ามันคงบ่ตายดอกครับ มันฮ้อนแดด พ่อเพิ่นก็เอาไม้มาสักไว้ครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงระบายน้ำนะครับ เดี๋ยวสิให้พ่อเพิ่นปลูกไว้ตรงนี้อีกหม่องหนึ่งอยู่ หรืออาจจะบ่ปลูกเพราะว่า ตัวนี้ไอ้เป็นเถียงนะครับ ห่าง 3 เมตรนะครับ 3 เมตรคูณ 3 เมตรครับ ตัวนี้ 3 เมตรปลูก โอ้ ตัวนี้พ่อเพิ่นปลูกร่องนี้เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ตัวนี้เพิ่นเอาไม้ยูงไว้ข้างใน ไม้สัก แล้วก็ ไม่ใช่ ไม้ยางนาแล้วก็ไม้สักครับ แล้วก็ไม้ยางนา ไม้ยางนานี่คือ เอาไม้ยางนาที่เขาเจ้าใส่เสื้อเห็ดมาครับ เอามาปลูกให้เป็นร่องกันนะครับ ไม้ยางนาคือไม้ยางนาไปเลย ไม้สักก็คือไม้สักไปเลยครับ ไม้ยูงก็คือไม้ยูง ว่าต้องปลูกสับกันครับ จากที่ผมเบิ่งมาเพิ่นบอกว่าคันเฮาบ่สับนะครับ ใบไม้มันเฮ็ดใบตกลงมา แล้วมันก็สิเฮ็ดให้ตายหรือหยังนี่แหละ สิบ่ใหญ่ คันใบไอ้นี่ตกมานี่มานี่มันก็สิเป็นปุ๋ยให้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ห่างไว้ 4 เมตรถึง 5 เมตรครับ ผมจ่งไว้ครับ 4 ถึง 5 เมตรนะครับ เอาไว้ปลูกข้าวหรือปลูกกล้วยปลูกอิหยังเนี่ยครับ พ่อเพิ่นกำลังมาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ มื้อนี้พามาชมครับ พามาเที่ยวนาบ้านสวนครับ อันนี้เป็นที่ของพี่สาวคนกลางนะครับ เพิ่นบอกให้อยากให้ปลูกนะครับ นี่ อันนี้คือเป็นร่องนี่ครับ คันต้นไม้ <coughs> ใหญ่ขึ้นมันก็จะเป็นฮ่มนะครับ ฮ่มเย็นสบาย ยามเวลาเฮาสิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮาก็ตรงมาจั่งซี้เลยครับ นี่ ตรงเลยนี่ พ่อเพิ่นเฮ็ดคันแทไว้อยู่ ตัวนี้เพิ่นปั้นคันแทขึ้นครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางขึ้น ทางลงไปพุ้นนะครับ เพราะมันเป็นคลองมาแล้ว ไถเป็นคลองแล้วครับ แล้วตามคันแทเฮาก็ปลูก 3 เมตรคูณ 3 เมตรคือเก่าครับ <coughs> แล้วอนาคตข้างหน้าคันมันใหญ่ขึ้น เฮาก็เอาพวกต้นผลหมากรากไม้มาปลูกแซมกันได้นะครับ นี่ตรงร่องกลาง ปลูกไอ้พริกไทยก็ได้ครับ ตอนนี้คือปลูกมาถึงตอนนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ คันไม้ยูงพ่อเพิ่นก็เอาไม้มาสักไว้ครับ ตัวนี้ก็คือทางลงน้ำ ก็น้ำท่วมมามันก็คงสิบ่เป็นหยังดอกมั้ง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดคูสูงอยู่ ตัวนี้เป็นดินหินแห่นะครับ นี่มันเป็นดินผสมหิน มันก็เลยไถได้ส่ำนี้ครับ บางหม่องก็ไถได้สูง มันก็ขวดก็ได้สูงครับ นี่ครับ 3 เมตรคูณ 3 เมตร เพิ่นเฮ็ดเป็นร่อง เป็นร่องแบบอย่างดีเลยครับ นี่ผมพามาเบิ่งตัวนี้ครับ อันนี้ก็คือปลูกข้าวนำแล้วเด้อครับ นี่ อันนี้ก็คือทั้งคู่คนปลูก นี่ หรืออาจจะอนาคตข้างหน้าอาจจะเฮ็ดคูตัวนี้อีกคูหนึ่งก็ได้ครับ 3 เมตร แล้วก็จ่งตรงพุ้นเฮ็ดข้าวครับ ตอนนี้พ่อเพิ่นปลูกไปในส่ำนี้แหละครับ พุ้นครับ แล้วก็ตรงพุ้นอีก ปลูกยาวไปถึงพุ้นเลยครับ ตามร่องคือว่าพ่อเพิ่นปลูกข้าวแหละครับ ทำนี่ตามร่องนี่ก็สิปลูก คันมันเหลือนะครับ ก็สิปลูก พ่อเพิ่นกำลังขุดนะครับ นี่ครับ บางต้นก็ได้มาสูงครับ นี่ข้าวกำลังเกิดนะครับพี่น้อง นี่ครับ ข้าวกำลังเกิด พ่อเพิ่นปลูกกล้วย นี่ครับ ตรงนี้เพิ่นก็กั้นคันแท ตะกี้มันเป็นยาว เพิ่นกั้นขึ้น ให้น้ำมันไหลไป เพิ่นกักน้ำไว้นะครับ แต่มีต้นไม้นั้นก็เย็นดีนะครับ เดี๋ยวบ่ฮ้อนยามเวลามาเกี่ยวข้าวนี่ ทางนี้เพิ่นก็สิเซาได้นะครับ ปลูกต้นไม้แล้วข้าวบ่เกิด ข้าวบ่งามนี่ มันเกี่ยวกันบ่ เพราะว่าจากที่ผมปลูกอยู่ฝั่งทางของพี่สาวคนที่ติดกับผมนะครับ ข้าวน่ะงาม เม็ดใหญ่อยู่ครับ ที่มันมีต้นไม้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจเจพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ทางนี้ก็เฮ็ดข้าวครับ แดนทางนี้ก็เฮ็ดเป็นข้าวนะครับ ตัวนี้ก็ โอ้ กบหรือปูวงใหญ่นี่ ตัวนี้ก็พอมันขุดเข้ามาแล้วให้น้ำมันเก็บไว้ตัวนี้ ให้ปลามันอยู่ตรงนั้นครับ ตัวนี้ก็สิไหลลงมาตรงเขานะครับ นี่ นี่ครับ อีกไฮ่หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลืออีกสี่ไฮ่ครับ ที่จะมาปลูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้บ่รู้ว่าปลูกได้เท่าใด อย่าพาไปเบิ่งดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวเกิดหลายอยู่ครับ มาชมบรรยากาศช่วงหลังฝนตกในบ่จักมื้อครับนี่ นี่ท้องฟ้าเหมือนฝนจะตกอีกครับ ตรงนี้พ่อเราเฮ็ดหยัง ก็เอาต้นกล้วยมาปลูก นี่ตัวนี้ยามเวลานั้นเฮาก็เอารถไถแล่นตามร่องได้ครับนี่ คันอยากมาขึ้นร่องนี่ก็ขึ้นได้ เพราะว่าจ่งไว้ 3 เมตรอยู่แล้วครับ 3 เมตร 3 เมตรนิดๆ อย่างต่ำก็ 2 เมตร 8 หรือ 3 เมตรเลยแหละครับ ดอกกระเจียว อันนี้ก็ที่เขาเจ้านะครับ